พามาดูที่จีนหน่อยนะ แต่จีนเนี่ยก็เป็นข่าวเรื่องของ real estate นะครับ โดยที่ IMF เนี่ยออกมาพูดนะ บอกว่า เฮ้ย crisis เรื่องบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยยังไม่จบนะ isn't over yet นะฮะ เราจะทราบกันดีนะ เรื่องของปัญหาอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะ ว่า มันมีปัญหามาโดยตลอดนะ เรื่องของฟองสบู่นะ อสังหามันแพงขึ้นเกินเหตุนะ มันแพงเวอร์จริงๆนะ บ้านในจีนเนี่ยมันแพงมาก แพงจนแบบ บางทีผมก็ว่ามันแพงไปนะ ผมก็ไปท่องเที่ยวมาหลายที่นะ ไปอยู่บ้านเพื่อนมาก็หลายจุดนะ ตั้งแต่เมืองยันเมืองหลวงหลวงยันเมืองชานเมืองเนี่ย ผมก็ไปอยู่มาหลายที่นะ ก็แพงขึ้นทุกที่นะฮะ แล้วก็จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัท เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำอสังหาในจีนนะนะ Evergrande ใช่ไหม <laughs> ก็มีบริษัท local บริษัทย่อยๆด้วยก็เยอะนะครับ ก็ประสบปัญหาเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นราคากันอุตลุดนะฮะ เอ่อ นั่นแหละ มันก็มีการฉวยโอกาสอะไรกันบ้างว่ากันไปนะ เก็งกำไร การเข้ามาซื้อก่อน ซื้อใบจองต่อจากกัน ซื้อที่หลังไม่ได้ อะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องของการดัน demand กับ supply ล้วนๆเลยนะ แต่ demand จริงๆเนี่ย มันก็คล้ายๆกับเหรียญอะ fundamental ไม่มีนะ แต่ว่ามันมีคนที่เป็นนายทุนคว้านซื้อหมดทั้งตึก แต่คนที่จะใช้จริงมาไม่มีก็ขายต้องไปซื้อต่อในราคาที่แพง มันก็แล้วพอคนที่ซื้อต่อ ซื้อมาแพง ก็ต้องขายแพง มันก็ดันแพงแพงแพงไปเรื่อยๆนะฮะ หนึ่งในนั้นที่ผมเคยเล่าก็คือคนเหวินโจวใช่ไหมที่ ที่ชอบเอ่อไป ไปคว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์นะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องกล่าวหาแต่มันเป็นเรื่องจริง <laughs> ใครกันก็รู้อยู่แล้วว่า เหวินโจวเหรินนะฮะ มันก็จะจะไปที่ต่างๆแล้วคว้านซื้อ แต่ปัจจุบันมันก็ค่อนข้างยากแล้วนะฮะ สมัยก่อนมันก็จะเป็นเป็นแก๊งเลยนะ ไปกันเป็นแก๊งแล้วก็เหมาทั้งทั้งฟลอร์เลยทั้งตึก แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ เราให้ค่าคอมค่าคอมอะไรก็เรียบร้อยไปต่อรองลดราคาให้ต่ำนะ อืม เพราะเงินเป็นถุงเป็นถังเลยไป แล้วก็ เอ่อ เงินต่อเงินไปเรื่อยๆนะครับ แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นมาก่อน แล้วมันก็ทำให้ฟองสบู่มันแตก ทำให้คนที่ เขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำเนี่ยไม่มีปัญญาจะผ่อนบ้านนะ คือเลิกลืมไปได้เลยนะฮะ ด้วยเงินเงินเดือนเดือนเท่านี้เนี่ย ถ้าจะผ่อนไม่อย่าเรียกบ้าน บ้านของคนจีนเนี่ย แค่เป็นยูนิตหนึ่งก็เรียกบ้านแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหลังๆนะ บ้านในที่นี้ก็อาจจะเป็นคอนโด เหมือนบ้านเราคอนโด เป็นแฟลต เป็นอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย หนึ่งหลังเนี่ย ก็แค่อันนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญญาผ่อนแล้วนะ เพราะว่ามันแพงเวอร์นะ เผลอๆใช้ประมาณทั้งชีวิตผ่อนนะ ก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะ ด้วยเงินเดือนเท่านี้ เคยหารดูนะ โอ้โห ไม่น่าซื้อนะ งั้นเช่าอยู่ไปก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนก็พยายามจะเข้ามาแก้ไขปัญหานี้นะด้วยการชูนโยบายอะไรนะ Common Prosperity นะโตไปด้วยกัน แล้วก็มันก็เหมือนจะดีขึ้นนะหลายๆอย่างมันก็ปรับตัวลดลงนะไม่ได้สูงเหมือนแต่ก่อนแต่ว่ามันยังไม่จบนะครับในมุมครั้งนี้ของ IMF เนี่ยก็ออกมาเตือนบอกว่ามันยังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดี extra activity นะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จีนยังจะต้องทำเพื่อจะจบวิกฤตนี้ให้ได้นะครับ It's not over yet in in their eye นะ